สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่แนมนศิพัฒน์นะคะ ก็พาน้องจีน่ามาฉีดวัคซีนอายุครบ สี่ เดือนนะคะ นี่เลย ฉีดวัคซีนอายุครบ สี่ เดือนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าน้ำหนักส่วนสูงตอนนี้นะคะ สี่ เดือนไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพัฒนาการต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของวัคซีนที่จะต้องฉีดวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปพบป้าหมอกันนะคะ ก็อันดับแรกเลยป้าหมอก็ถามแล้วล่ะว่าน้องนะคะทานนมแม่หรือว่าทานนมผง ตอบชัดๆไปเลยค่ะว่าทานนมแม่นะคะ นมแม่ล้วนเลยในระยะ สี่ เดือนที่ผ่านมานี้นะคะเนาะวันนี้น้ำหนักน้องนะคะอยู่ที่ห้าโลเจ็ดนะ ส่วนสูงเนี่ยหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เซนแล้ว ถือว่าสูงแล้วนะคะ สูงเร็วมากเลยนะ แล้วในส่วนของที่ฉีดวัคซีนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแรกนะคะ เป็นตัววัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักนะ เข็มที่สองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทำให้มีไข้ หนึ่งถึงสอง วัน เอ่อ ป้าหมอบอกว่าในส่วนของไข้เนี่ยสามารถทานยาดักได้เลยนะคะ ตอนนี้ สี่ เดือนก็คือภูมิเขาสร้างแข็งแรงแล้ว แต่ว่าในช่วงของ สอง เดือนแรกเนี่ยก็คือยังไม่ให้ทานดักเนาะ ก็รอให้มีไข้ถึงจะให้ทาน แต่ตอนนี้ก็คือทานดักไว้ได้เลย สมมติกลับไปตอนเย็นนะคะ หลังจาก สาม ชั่วโมงหลังฉีดนะคะ สามารถทานยาลดไข้ได้เลยนะคะ เพราะว่าพออายุของน้องที่มากขึ้นนะคะ ทำให้เอฟเฟกต์จากการฉีดวัคซีนเนี่ยจะมากขึ้น เช่นมีไข้นะคะ หรือว่าแผลบวมแดง ถ้าเกิดว่าแผลบวมแดงก็สามารถที่จะ ประคบเย็นได้นะคะ และเข็มที่สองที่ฉีดไปก็จะเป็นวัคซีนป้องกันเชื้อนิวโมคอคคัสนะคะ ครั้งที่สองนะคะ เนาะ ตัวนี้นะคะก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเนาะ ในส่วนของตำแหน่งที่ฉีดอย่างที่บอกไปถ้าเกิดมีบวมแดงก็คือประคบเย็นนะคะระหว่างนี้ก็ตรวจเพิ่มเติมก็จะเป็นตรวจหูตรวจลิ้นนะคะ ลิ้นปกติลิ้นไม่ขาวนะ แล้วก็ในส่วนของพวกรูปเท้าปกตินะคะ ระหว่างที่ฉีดก็ร้องแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้สดใสร่าเริงอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้รับ <laughs> ยังไม่ได้รับอิทธิฤทธิ์ของวัคซีนเข้าไปเท่าไหร่นะคะ นี่ แล้วก็เตือนไว้นะคะ ในเรื่องของป้าหมอบอกว่าในช่วง สาม เดือนแรกให้อุ้มเยอะ แต่ว่าในส่วนของ สี่ เดือนไปแล้วเนี่ยปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวบ้างนะคะ อาจจะแบบว่าเวลาเราจะไปอาบน้ำหรือว่าอะไรเราก็บอกกับน้องว่าเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำนะ ปล่อยให้เขานอนในที่ปลอดภัยนะคะ ก็ให้อยู่ในสายตาคุณแม่นะคะ อาจจะมีแบบว่าส่งเสียงหาเขาให้เขาอยู่คนเดียวบ้างเนาะ ในส่วนของการเล่นของเล่นนะคะ ให้หาของเล่นที่สามารถหยิบจับหรือว่าแทะเข้าปากได้ แต่ต้องเป็นอุปกรณ์ของเล่นที่ปลอดภัย ไม่มีชิ้นส่วนที่สามารถหลุดติดคอน้องได้นะคะ ถ้าเป็นตัวยางกัดจะช่วยในเรื่องของการลดอาการคันเหงือกนะคะ แล้วก็อาการดูดมือ ถ้าของใครดูดมือน้องดูดมือเยอะนะคะ ให้ลองดูของเล่นที่มากระตุ้นการคันเหงือกนะคะ แล้วก็มีถูนวดเหงือกนะคะ ด้านบนร้อย ร้อยครั้ง ด้านล่างร้อยครั้งระหว่างวันนะ ให้คุณแม่ใช้นิ้วสะอาดนะคะ นวดได้เลย นวดนวดเขานะคะ ก็จะลดอาการคันเหงือกได้ ลดอาการดูดมือนะคะ ลดอาการแทะนิ้วตัวเองนะคะ และในส่วนของการกินนมแม่นะคะ ก็คือปกติเราให้เข้าเต้าใช่ไหมคะ ก็ต้อง เน้นย้ำว่าให้น้องเจอขวดบ้างสำหรับใครที่น้องอายุ สี่ เดือนยังไม่ค่อยเจอขวดแนะนำนะคะว่าควรเลยเพราะว่าอย่างเวลาคุณแม่นะคะ ไปทำธุระหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะช่วยตรงนี้ได้นะคะ ก็คือให้น้องเจอขวดบ้างการกินขวด เดี๋ยวน้องจะดูดขวดไม่เป็นเนาะ คำถามที่แม่เตรียมมาถามหมอวันนี้ในส่วนของน้องก็คือจะไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแค่ในเรื่องของผดผื่นต่างๆ ก็คือคุณหมอให้เลี่ยงในเรื่องของนมวัวนะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะแพ้เนาะแล้วก็ในเรื่องของพวกรูปเท้าต่างๆนะคะ ที่แม่มาถามวันนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ แล้วก็ลักษณะของการกินนม กินนมแม่นะคะ ถ้าหลังจากแปรงฟันแล้วกินนมแม่ไม่ต้องแปรงฟันไม่ต้องแปรงฟันซ้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากินขวดหลังจากที่แปรงฟันแล้วต้องแปรงฟันใหม่นะคะ เพราะว่านมเนี่ยจากการกินขวดนมจะมากองอยู่ด้านหน้าของปากน้องนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะจับเหงือกแบบจะมีแบบพวกไขจับเหงือกจับอะไรเนาะเดี๋ยวจะทำให้ฟันผุนะคะเนาะประมาณนี้หลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพิมรดานะคะจีน่านี้จะมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะคะ หลังจากนี้รู้สึกว่าตอนนี้ก็เริ่มหัวรุมๆแล้วล่ะค่ะและในส่วนของค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะ ก็ ฉีดวัคซีนสองเข็มนะคะ แล้วก็หยอดโรต้าหนึ่ง หนึ่งเข็มนะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะ ประมาณนี้สำหรับใครที่ดูไว้หรือว่าเตรียมจะพาน้องมาฉีดวัคซีนนะคะ ก็การดูแลน้องคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่โรงพยาบาลด้วยนะ ว่าเราไปโรงพยาบาลไหน ถ้าเป็นเอกชนก็อาจจะแบบว่าราคาสูงนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลทั่วไปก็ใช้สิทธิ์ตามที่คุณแม่ใช้ได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ